คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นบนสูตรที่2นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขโดยสูตรนี้เริ่มเข้าตั้งแต่1กุมภาพันธ์ปี63นะครับสถิติเข้าต่อเนื่องนะ เข้าต่อเนื่องจาก50งวดเป็น51งวดครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่1งวดนะครับ ที่สะดุดไปนะครับ เวลาใช้นำเอาไปเทียบเคียงเนาะเราไปดูในวิธีการคำนวณก่อนละกันนะครับ เข้าตั้งแต่1กุมภาพันธ์ปี63ใช่ไหม สูตรจะค่อนข้างยาวนะฮะแต่ว่าเราจะย่นย่อสูตรให้ละกันนะครับนะ ให้เห็นถึงการเดินคร่าวๆของมัน1กุมภาพันธ์ปี63ที่ออก5 8 9 2 2 7 2 ตัวล่าง06นะครับ เราใช้ในส่วนของหลัก10รางวัลที่1บวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่1ซึ่งคูณด้วย3บวกด้วยร้อยหน้ากับ10หน้าครั้งที่1ของ3ตัวล่างที่1นะ บวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่ร้อยหลังครั้งที่1ซึ่งคูณด้วย3บวกด้วย10หลังครั้งที่1บวกด้วยร้อยหลังครั้งที่2ซึ่งคูณด้วย3นะครับ ก็เป็น2บวกด้วย7 3 21ก็คือ1เป็น2บวก1นะบวกด้วย2ครั้งหนึ่งบวกด้วย5ครับ บวกด้วย9 3 27บวก7บวกด้วย2บวกด้วย3 3 9บวกด้วย9เข้าไป บวกรวมกันได้เท่ากับ28นะลองกดเครื่องคิดเลขนะ28บวก1คงที่เป็น29ใส่9 9บวก7เป็น16ใส่6 6บวก1ที่เป็น7 7บวก6เป็น13ใส่3ได้9673 9673นะครับ16กุมภาพันธ์ออก781 403 2ตัวล่างออก94นะครับเลข3เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1นะครับเห็นไหมครับการเทียบเคียงนำเอาไปเทียบเคียงกับ สูตรอื่นๆนะครับ โอเคมาดูวิธีการคำนวณย่อๆนะครับของแต่ละสูตรกัน นะครับมาดู
เรามาดูสถิตินะครับ มันจะมีสะดุดอยู่หนึ่งงวดนะครับ รู้สึกงวดของ 30 ธันวาคม 64 นะครับ แต่ว่าเราไม่เพิ่มตัวเลขใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรามาดูนะครับ เริ่มแสดงให้เห็นตั้งแต่ 16 ตุลาคม 64 แล้วกันนะครับ เอานี้ละกัน อ่ะ 1 สิงหา นี่ละกันครับ 10 ตั้งแต่ต้นหัวกระดาษแล้วกันนะครับ 0 4 6 7 5 0 2 ตัวล่าง 2 3 ครับ <coughs> เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีมีอุบัติเหตุนิดนึง <coughs> มีอาการเล็กน้อย เกี่ยวกับเสียงนะฮะ 5 บวกด้วย 0 คูณ 3 บวกด้วย 0 นะครับ บวกด้วย 4 บวกด้วย 2 นะครับ บวกด้วย 1 คูณ 3 บวกด้วย 3 ครับ บวกด้วย 6 ครับ บวกด้วย 3 3 9 บวกด้วย 9 ครับ นะครับ บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 5 บวกด้วย 0 บวกด้วย 4 บวกด้วย 2 บวกด้วย 1 1 คูณ 3 1 คูณ 3 บวกด้วย 3 ครับ บวกด้วย 6 ครับ บวกด้วย 3 3 9 บวกด้วย 9 ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย 29 อะครับ 29 29 บวก 1 คงที่ครับ เป็น 30 ใส่ 0 ครับ 0 บวก 7 ได้ 7 ครับ 7 บวกด้วย 1 คงที่เป็น 8 ครับ 8 บวกด้วย 6 คงที่เป็น 14 ใส่ 4 ได้ 0784 ครับ 0784 ครับ 16 กันยายน 64 ครับ ออก 14475 2 ตัวล่าง 679 ครับ เลขนี่ครับ เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ เลข 4 ด้วยเข้ามาในหลักร้อยนะครับ วิ่งเข้ามา ต่อมาครับ 1 กันยายน 64 ครับ 1 กันยายน 64 นะครับ คำนวณในส่วนของเด่นบนออกมาได้ 2906 ครับ 2906 นะ 2906 ครับ เรามาดู 16 กันยายน 64 สิครับ ออก 070 935 2 ตัวล่าง 90 ครับ 90 เลข 9 ครับ เด่นเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กันยายน 64 ครับ 070 935 2 ตัวล่าง 90 ครับ คำนวณเด่นบนออกมาได้ 1895 ครับ 1895 นะ 1895 ครับ 1 ตุลาคม 64 ออก 578171 นี่ครับ เลข 1 เข้ามาหลักร้อย หลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ตุลาคม 64 ครับ 578171 2 ตัวล่าง 83 นะครับ คำนวณในส่วนของเลขเด่นได้อะไรเอ่ย เรามาดู 96717 96 9673 ครับ 9673 เราดูซิ 16 ตุลาคม 64 ออก 386 372 2 ตัวล่าง 38 นะครับ เลข3ครับเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1เลข7ครับเข้ามาตำแหน่งของ หลัก10รางวัลที่1ครับ16ตุลาคม64นะครับ16ตุลาคม64เรามาดูนะครับ คำนวณในส่วนของเด่นบนออกมาได้6340ครับ6340นะ เรามาดูครับ6340 1พฤศจิกายน64ครับ1พฤศจิกายน64ครับ ออก045 0300 2ตัวล่างออก95ครับ เลข0ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1ครับ เลข3เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับเข้ามา2ตำแหน่งเลยนะครับ1พฤศจิกายน64ล่ะ1พฤศจิกายน64คำนวณในส่วนของเลขเด่นบนได้9673ครับ9673นะเรามาดูครับ1พฤศจิกายน64ออก032 761 2ตัวล่างออก57นะครับ เลข7ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1ครับ เลข6มาหลัก10รางวัลที่1ครับ16พฤศจิกายน64ครับออก032 761 2ตัวล่าง57นะครับ เลข7ครับเข้ามาตำแหน่งของหลัก ร้อยรางวัลที่1ครับ เลข6เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับ16พฤศจิกายน64ครับคำนวณในส่วนของเด่นบนได้4128ครับ4128 4128นะครับ เลข2ครับเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ เลข8เข้ามาหลัก หน่วยรางวัลที่1ครับเข้ามาหัวท้ายนะครับ1ธันวาคม64นะครับ1ธันวาคม64คำนวณในส่วนของเด่นบนออกมาได้3017ครับ3017 3017ครับเรามาดูนะครับ16ธันวาคม64ออก639 235 2ตัวละ83เลข3ครับเข้านี่เลข3ตัวนี้เลข3เข้ามาตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1ครับ16ธันวาคม64ครับคำนวณในส่วนของเด่นบนออกมาได้2906ครับ2906นะครับ30ธันวาคม64ออกอะไร ออก819 068 2ตัวละ36นะครับ เลข6เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับ เลข0เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1เข้ามา2ตำแหน่งเลยครับ30ธันวาคม64ครับคำนวณในส่วนของ เด่นบนออกมาได้6340ใช่ไหมรู้สึกจะหลุดไปในงวดนี้นะครับแต่ว่าเราดู สูตรระยะยาวนะครับไว้ใช้ในการเทียบ นะครับ17มกราคม65ครับออก880159 2ตัวล่างออก92นะครับคำนวณต่อครับเรามาดู คำนวณในส่วนของ สักครู่นะครับ คำนวณส่วนของเด่นบนออกมาได้ 3017 ครับ 3017 นะครับ เรามาดูเลยครับ 1 กุมภาพันธ์ครับ 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ ออก 994 308 2ตัวล่างออก 30 นะครับ เลข 3 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 0 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ 944 308 2ตัวล่าง 30 นะครับ 0 บวกด้วย 8 3 24 บวกด้วย 4 ครับ บวกด้วย 9 บวกด้วย 4 บวกด้วย 5 3 15 บวกด้วย 5 บวกด้วย 0 ครับ บวกด้วย 4 3 12 บวกด้วย 2 ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ 24 24 บวก 1 คงที่ครับ เป็น 25 ใส่ 5 ครับ 5 บวก 7 คงที่เป็น 12 ใส่ 2 ครับ 2 บวก 1 คงที่เป็น 3 ใส่ 3 ครับ 3 บวก 6 คงที่เป็น 9 ครับ ได้ 5 2 3 9 ครับ 5 2 3 9 นะครับ เรามาดูนะครับ 17 กุมภาพันธ์ครับ 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ ออก 098 098 597 2ตัวล่างออก 57 ครับ เรามาดูนะครับ เลข 5 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 9 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 เข้ามา 2ตำแหน่งเห็นไหมครับ เดี๋ยวนำมาเทียบรวมภาพรวมมันนะครับ 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ 098 597 2ตัวล่าง 57 ครับ เรามาดู 9 บวกด้วย 7 3 21 บวก 1 บวกด้วย 6 บวกด้วย 4 บวกด้วย 8 8 8 2 16 8 3 24 บวกด้วย 4 ครับ บวกด้วย 1 ครับ บวกด้วย 5 3 15 บวกด้วย 5 บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ทวนผมด้วยนะครับ ตัวเลขอะได้ 30 ไหม 30 30 สักครู่ครับ 30 บวก 1 คงที่ครับ เป็น 31 ใส่ 1 ครับ 1 บวก 7 คงที่เป็น 8 8 บวก 1 คงที่เป็น 9 ครับ 9 บวก 6 คงที่ครับ 9 บวก 6 เป็น 15 ครับ ใส่ 5 ครับ
โอเคนะ 1 มีนาคม 65 ครับ ออก 061 905 2 ตัวล่างออก 07 นะครับ เลข 9 เข้ามาหลักร้อยครับ เลข 5 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ เห็นไหมครับ เข้ามาหัวท้ายเลย 2 ตำแหน่ง 1 มีนาคม 65 ครับ 061 905 2 ตัวล่างออก 07 นะครับ 0 บวกด้วย 5 35 บวกด้วย 5 บวกด้วย 2 บวกด้วย 3 บวกด้วย 2 3 6 บวกด้วย 6 บวกด้วย 3 บวกด้วย 6 38 บวกด้วย 8 ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ 27 27 บวก โอ้ย 27 27 บวก 1 เป็น 28 ใส่ 8 8 บวก 7 เป็น 15 ใส่ 5 5 บวก 1 เป็น 6 ครับ 6 บวก 6 เป็น 12 ใส่ 2 อ่ะ 16 มีนาคมครับ ออก 73 78 67 2 ตัวล่างออก 03 นะครับ เลข 8 เห็นไหมครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 เลข 6 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 เข้ามา 2 ตำแหน่งเลยเห็นไหมครับ ต่อมาครับ 16 มีนาคม 65 ออก 78 73 78 67 2 ตัวล่างออก 03 นะครับ เรามาดู 6 บวกด้วย 73 21 ก็คือบวกด้วย 1 ครับ บวกด้วย 3 บวกด้วย 4 บวกด้วย 9 3 27 บวกด้วย 7 ครับ บวกด้วย 7 3 9 3 27 บวกด้วย 7 สักครู่ครับ อ่ะ แล้วก็บวกด้วย 8 ครับ แล้วก็บวกด้วย 7 3 21 บวกด้วย 1 ครับ บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ 30 ครับ 30 บวก 1 เป็น 30 บวก 1 เป็นเท่าไหร่ สักครู่นะครับ ขอเอาปากกาแป๊บ 30 บวก 1 เป็น 31 ครับ ใส่ 1 1 บวก 7 คงที่เป็น 8 ใส่ 8 8 บวก 1 คงที่เป็น 9 ครับ 9 บวก 6 คงที่เป็น 15 ใส่ 5 ครับ 1 เมษายนครับ ออก 970 970 618 2 ตัวล่างออก 10 ครับ เลข 8 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 1 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ เข้ามา 2 ตัวบนเลยเห็นไหมครับ ต่อมาครับ เรามาดู 1 เมษายนครับ 970 618 2 ตัวล่าง 10 นะครับ 1 บวกด้วย 8 8 8 2 6 8 3 24 บวกด้วย 4 บวกด้วย 7 บวกด้วย 3 บวกด้วย 5 3 15 บวกด้วย 5 บวกด้วย 7 ครับ บวกด้วย 8 1 8 8 2 6 8 3 24 บวกด้วย 4 เข้าไป บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ 31 ไหม 31 สักครู่ครับ 31 31 บวก 1 เป็น 32 ใส่ 2 2บวก7 8เป็น9ใส่9 9บวก1คงที่เป็น10ใส่0 0บวก6คงที่ได้6 16 เมษายนครับออก3 9 5 9 1 9 2ตัวล่างออก58นะครับ919นะครับเลข9เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่1ครับเข้ามา2ตำแหน่งเลยเห็นไหมต่อมาครับเรามาดู16 เมษายนครับ1บวกด้วย9 3 27 9 1 9 2 8 9 3 27บวกด้วย7บวกด้วย8บวกด้วย5บวกด้วย4 3 12บวกด้วย2แล้วก็บวกด้วย1แล้วก็บวกด้วย5 3 15บวกด้วย5เข้าไปบวกรวมกันได้เท่ากับ29ป่ะครับอ่ะ29ใส่ทดไปก่อน29บวก1ครับ29บวก1เป็น30ใส่0 0บวก7ได้7ครับ7บวก1คงที่เป็น8ใส่8 8บวก6คงที่เป็น14ใส่4 2 พฤษภาคมครับออก6 5 8 6 4 2 2ตัวล่างออก09นะครับ642เลข4ครับเข้ามาตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1ครับต่อมาครับ2 พฤษภาคม65 6 5 8 6 4 2 2ตัวล่าง09นะครับเรามาดูนะ4นะครับบวกด้วย2 3 6บวกด้วย6บวกด้วย7บวกด้วย7ครับบวกด้วย0คูณ3บวกด้วย0บวกด้วย4บวกด้วย3 3 9บวกด้วย9บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับเอาผลรวมก่อนนะผลรวมก่อนได้เท่ากับ37ป่ะครับอ่ะ37นะ37เรานำค่าหลังมาคำนวณต่อ7บวก1คงที่ครับเป็น8ใส่8ครับ8บวก7เป็น15ใส่8บวก7เป็น15ใส่5 5บวก1คงที่เป็น6ครับ6บวก6เป็น12ใส่2โอเค16 พฤษภาคมครับออก1 5 5 0 1 2 2ตัวล่าง06นะครับเลข2เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1ครับโอเคนะ16 พฤษภาคมครับเรามาดูต่อนะครับ1บวกด้วย2 3 2คูณ3เป็น6บวกด้วย6บวกด้วย2บวกด้วย4บวกด้วย5 3 15บวกด้วย5เข้าไปบวกด้วย4บวกด้วย2 2คูณ3เป็น6บวกด้วย6เข้าไปได้เท่าไหร่ครับได้ผลการคำนวณเอาผลรวมก่อนนะได้เท่าไหร่ได้28เท่ากันไหมอันนี้คำนวณไปด้วยกันนะ28 28บวก1ที่เป็น29ใส่9 9บวก7เป็น16ใส่6 6บวก1คงที่เป็น7 7บวก6คงที่เป็น13ใส่3นะครับ9 6 7 3นะครับ อันนี้เป็นสูตรของเด่นบน2นะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะครับสถิติ51งวดลบ1นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ